สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ระยองนะคะ ระยองร้อนมาก ตอนนี้เรามาแวะกันที่สวนดอกไม้นะคะ ศูนย์เลิศพนานุรักษ์ คือข้างหน้าเนี่ยมันจะมีป้ายเป็นปตทเนาะแต่ก็คือถามเขาแลกบัตรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทีนี้
なんかさ、
多分ปตทが管理してる。なんか寒いから気をつけてよって。あじゃไป展示会見る？
何があるのかわかんないから行ってみるか。
うん。ข้างในนี้มันจะเป็นนิทรรศการนะคะ นิทรรศการของแก๊สปตทนะ ก็ใครสนใจเข้ามาชมได้นะ คือประมาณว่าแถวเนี้ย คือตรงมาบตาพุดเนี่ยเขาจะมามีแหล่งที่ขุดเจาะแก๊สธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาก็จะแสดงนิทรรศการที่เกี่ยวกับตัวแก๊ส LNG นะคะ เราไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ แต่ว่าคือถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคือเข้ามาดูตรงนี้ได้เป็นนิทรรศการเล็กๆนะ ทางไปชมดอกทิวลิป 寒い。หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ หนาวไหมคะข้างในมีอเมซอนด้วย
そう、アジサイ
アジサイそう。アジサイいいね。アジサイ見たかった。
もいろんな色歩ける。
人多いね。ไซคลาเมน ไซคลาเมน นี่สวยจัง โอ้อันนี้สวย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายそうね。ちょっと写真するか。
ตอนนี้เรามาแวะที่ปั๊มเชลแถวๆใกล้ๆตรงนี้นะคะ เขามีร้านข้าวแกงใต้อยู่มีแอร์ด้วย เด็กๆเข้ามาได้น้องนั่งอยู่ตรงนี้นะ รถเข็น เห็นไหม หือ หนูพ่อกันครับ ของเรานะคะ เป็นข้าวแกงใต้ อืม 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 โอเคเหรอ จะกิน อืม <laughs> โด
うん。
อร่อยไหม
水出しだしね。
อ่าโคบู うん。あ、なんかすごい酸っぱいね、チョコレートっぽい匂いする。うん、美味しい。ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เข้าที่ ต้ม なんか海すごいね。天気良かったらいい雰囲気だけど。ひどいわ。こんなビーチ、海そうになったらいきなり寒い、なんか。
うん。
สปาค่ะ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ
ค่ะ
สนใจนะครับติดต่อด้านในได้เลยนะครับจะมีพนักงานต้อนรับอยู่ด้านในนะครับ จะเป็นทางเข้าฟิตเนสนะครับขึ้นบันไดซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของฟิตเนส
ジムです。
ใช้บริการได้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง
นี่ก็มาถึงห้องพักนะคะ
うん、着いたよ。
เข้ามานะคะ ขวามือก็จะเป็นตู้ โอ้ ตู้เสื้อผ้า
ルームツアーやるのか。
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามินิบาร์ค่ะ มีน้ำมีที่ใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะ แปลว่าเราขอน้ำแข็งเขาได้ ข้างในก็ น้ำดื่มทั่วไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็ทั่วไป อ๋อ อ่างล้างมือมันมาอยู่ข้างเตียงเนี่ยหรอ แล้วก็มีเตียงเด็ก ฮิล มีหมอนข้างให้ผมด้วย นี่ก็เป็นระเบียงนะคะ เป็นวิวสวน 海がすごすぎる。
何があるんだいってことでしょ。
うん。
あ、
ก็มีเบียร์จูส1แถม1ใช่ไหมคะต้องเป็นแบบเดียวกันป่ะแถม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเป็นแบบเดียวกันค่ะคุณลูกค้า
で、犬も泊まれる。でもペットゾーン、うちと違うゾーンで。
それを連れてくればよかったけど。違う、5万ない。5万ない。5万ない。
ถอดมาเป็นพาสต้า
あ、そうなの。うーん。
มองที่ตอืม อืม อร่อย แหลมแม่พิมพ์ ไปกินข้าวกันครับここだけど、ここだけど、釜ある。はい、行こうか。นี่ค่ะ อืม ร้านนี้นะคะเขาจะเป็นอาหารอิตาเลียนสไตล์โฮมเมดนะคะ ก็เห็นวิวทะเลพระอาทิตย์ตก ちょっと海は汚いけど海見える。วันนี้เราสั่งมา 3 อย่างด้วยกันนะคะ มี cheese board พิซซ่ามาการิต้า แล้วก็ ลาวิโอลี่ค่ะ ワイン飲みたくなるね。
うん。
ソースはเฉยๆนะ
うん。
麺が美味しい。
うん。
แป้งเขาเป็นแป้งแบบบางกรอบ ก็โอเคนะ อร่อยนะ แป้งอร่อย ซอสก็รสชาติเข้มข้น
うん。
ใช้ได้
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้าของโรงแรมกัน ที่นี่นะคะ ห้องอาหารเขาจะเป็นวิวทะเลเลยนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นชัดเจนเลย เช้านี้น้ำขึ้นพอดีค่ะ ก็เลยยังลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ อดไป
อาจารย์กินแก้วมังกรไหมครับ เด๋ย
どうだよな。あんまり
緊張してるね。
楽しそうじゃないのか。
あなん。あ、やでる。あ、しばしばし。
ก่อนกลับนะคะ เรามาแวะทานมื้อกลางวันกันที่ร้าน 3O โภชนาค่ะ อันนี้เขาเป็นร้านแบบบ้านๆนะคะ เขาขายอาหารทะเลสดแบบพื้นบ้านนะคะ ราคาไม่แพง
นี่เทียบกับมึง ตัวใหญ่มาก อันนี้ต้มยำปลานะคะ อร่อย ปลาสดเนื้อนิ่มฟู แล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยกำลังดีนะคะ ชื่อร้าน 3O โภชนานะคะ อยู่แถวแถวหาดแม่พิมพ์นะ ที่เนี่ย คือถ้าในเมนูอ่ะ เมนูมันจะมีไม่เยอะ เมนูเขาจะมีแค่เหมือนแบบปลากระพงกุ้งหมึกอะไรทั่วไป แต่ว่าเราต้องถามเขาว่าวันนี้มีปลาอะไรบ้าง ปลาแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะได้กินปลาสดๆที่มันเข้าวันนั้นนะ วันนี้เราสั่งมา2เมนูเนาะ มีมาแค่2คนมี อันนึงอ่ะเป็นปลาเปี้ยทอด ปลาโฉมงามต้มยำ
ชมงามด้วยเหรอ
<laughs> โฉมงามหน้ามันจะแต่หน้ามันไม่งามนะ มันชื่อโฉมงาม ต้มยำอร่อย น้ำใส น้ำซุปอร่อย ปลาก็อร่อย
อืม